เข้าห้องน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ
เบาห้าบาท หนักสิบบาท
ค่ะ
อาบน้ำยี่สิบลูก
อ่าเอาหนักค่ะ
สิบบาทลูก
ใช่ อ้าย
แบงค์พันหรือ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวนะ
เอ้ยป้าเร็วๆหน่อยไม่ไหวแล้ว
หนึ่งพัน ลบสิบบาท
อ้าย
ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ต้องยืมมา
ป้าป้าป้าทอนเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ใช่ทอนเก้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
เราหนูไม่ไหวแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบนะ
อ้าย ใช่ใช่ใช่
หนึ่งสองสามสี่
ป้า เดี๋ยวหนูค่อยออกมาเอาได้ไหมหนูไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวป้าลืม
อ๋อ
นั่นป้าลืมแล้วเนี่ยนับใหม่นะ หนึ่ง สอง
ป้า
อืม
เปลี่ยนเป็นทอนเก้าร้อยแปดสิบ
เอ้าทำไมล่ะ
หนูจะไปอาบน้ำแทนละหนูโล่งละ
อาบน้ำเหรอ
อืม
ยี่สิบบาทเนาะ เก้าร้อยยี่สิบ นี่จ้ะ
ว่าแต่ป้ามีแฟบไหมอ่ะ
ในห้องน้ำมีลูก
อ๋อ
ตามสบายนะ
โอเคค่ะ